กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมมาสู่สุขคนพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ได้เรื่องอันกำลังเก็บเครื่องกำลังขี่รถมาบ้านพี่น้อง
เขาเจ้าเห็นหยังมุงเลย
แต่มาเจอเขาเจ้าหงกันอยู่หักบูเขาเจ้าเห็นยัง
ถ่ายเป็นมาเบิ่ง เพื่อ ที่
โอ้รถตามกันได้เฮ้ยนี่นะ
ญาติพี่น้องเขาเจ้า
อ้ายหมด
รถตำเลย
รถตามกันได้เขาเจ้าโจงคนขึ้นนะ เอ้ยนี่รถ
รถยังไง
คันนี้เนาะ
รถจักรบ่
รถจักรกับรถอันนี้ อันรถนี่รถอันรถวิโก้นี่นะจะแม่นตัวนี้นะจะแม่นมาหาคนดอกคันนี้
วีโก้นี่ เออเดี๋ยวนะเขาอันนั้นไว้เรียบร้อยแล้วตำรวจเรียบร้อยแล้ว ขีดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แป๊บเดียว
โอ้ได้คน
มึงดูรถอยู่ข้างๆ
รถคันนี้นั่นอันออกมาบ่เบิ่งนี่ แม่บ่จักนี่นะเพราะว่าเห็นนั่น ทางออกมันนั่นนี่นะ โอ้คันคักอะไร กลุ่มกันอยู่แต่ญาติ ต้องไปตรวจสอบป่ะ
รถใหญ่มาใส่อ่ะ อ๋อ อ๋อสิเลี้ยววิ่งกล้องไปอ๋อ เออ รถใหญ่จอดอยู่พุ่นฝั่งนั่นพี่น้องอยู่ฝั่งพุ่น เดี๋ยวสิเลี้ยวพี่เนาะทางพี่ขึ้นอันเวียงจันทน์เนาะเซโน โอ้ขอให้ปลอดภัยเด้อ สิไปไส เออ ไม่รถใหญ่นะสิเลี้ยวลงแหละ ไปอันทางเซโนบักสวรรค์เลยล่ะ
รถจักรมาทางพี่
รถจักรนั่นมาแต่พุ่นสิแล่นลงบักเซแล่น บ่วิดบัดนี้ รถใหญ่นี่เลี้ยวบ่วิด ขับบ่ได้แล้วเลี้ยวบ่ได้แล้วพวงมาลัย
น้ำมันคือย่อยอยู่ น้ำมันหรือน้ำยังคือย่อยปับ
เออ
ไว้ ประมาณ แล่นไวเติบ ไวเติบประมาณ40 50รถอะรถจักรแล่น
เออ
มีกระเป๋าอยู่ทางหน้าจังซี่นะ
แห่งนัก
ขาเรา
เราเจ็บยังอยู่คนน่ะคนเจ็บรถจักร
เจ็บขาครับอันนี้แล้วมันกระแทกกับกระเป๋าแล้วก็พุ่ง
เออ
ขาบางงานขาเราผ่าน
ขาเราผ่านกับชิอันนั้นเราจะเจ็บ
ไวเติบอยู่
ไว้ประมาณ50นะเราแหละ
กลัวแล้ว
โอ้ยกองกันเนาะ
ขอให้ปลอดภัยเนาะ
ตื่นได้มอนี่
รถจักรน่ะมาแต่พุ่นมาแต่สวรรค์
เออข่อยก็ว่านั่นแหละแต่รถนี่สิโง่
แล้ว อยู่ฝั่งนั้นรถใหญ่นะสิ
เออสิโง่เออข่อยก็ว่าแล้วข่อยก็ว่าอยู่รถใหญ่แล้วผิดมันบ่
รถใหญ่
รถใหญ่ผิดเต็มๆเลยเขาว่าแล้วข่อยเบิ่งแต่การม้วนล้อของรถใหญ่นี่นะ เบิ่งอันนี้คันแค่รถใหญ่ไปซื้อแล้วมันต้องบ่โค้งนะนี่เพอรถใหญ่มันบ่โค้งปานนี้ดอกเนาะ
เจ็บแต่คนกันรถทับรถจักรใครจะมีกระเป๋าเขาจะเอาอะ กระเป๋าอันใหญ่กระเป๋าแบบใส่เสื้อผ้ากระเป๋าลากเลย ข้างหน้าแล้วมันก็ ใครยังว่ามีกระเป๋า
แสดงว่ารถใหญ่นะบ่ได้เบิ่งรถบ่เห็นรถจักรเนาะสิโง่แล้วบ่เห็นรถจักร คอยไปคอยมาเด้อพี่น้องเอ้ย ย่านเด้อ
นี่แหละ <coughs> เลี้ยวมากับหม่องบ่มี สัญญาณของมัน บ่มีทาง
อ้าวบ่ได้เปิดไฟเลี้ยวบ่
เปิดแต่มันบ่สมควรเลี้ยวเลี้ยวนะครับมันต้อง
เจาะแฮงเนาะ
มัน
มันอยู่ตลาด
ผิดอยู่แล้ว มันบ่แม่นหม่องกันยูเทิร์นเนาะ
มันโลมันเจาะปานนี้เนาะ
แม่นอยู่บ้านนอก มันแต่คันเว้าเรื่องกฎหมายมันก็คือเก่า
รถใหญ่รถใหญ่ไผ
<coughs> รู้รถใหญ่มาใส่หมู่
เอออันผู้ขี่รถนะเจ้าของรถบ่
เจ้าของรถน่ะบ่แม่นดอก
ของรถไปใช้แล้วซะ
จักเจ้าของรถไปไสอะ รถนั่นเจ้าของรถบ่แม่นดอกวัยรุ่นยังวัยรุ่นอยู่อันขับรถใหญ่นะ
อืม
ขับรถใหญ่ออกกี้
อืมบ่แม่นดอกเนาะเบิ่งอันน่ะเป็นอยู่ คอยไปคอยมาได้อพี่น้องเอ้ยยามแรงซ้ำยามนี่กะ ตกยามจดตกยามพ้นเนาะยามแรง ตกยามพ้นนะใช่เลย เดือน5เดือน6กะ ฝนตกอีกแล้วลงนาอีกแล้วลงนาอีกแล้ว เจ้าสิเฮ็ดน่าจะเป็นโฮงสีขาวหน่อยเนาะเขาว่าเนาะ
ไปเศร้าบ่เฒ่าเขียน
ฮึ
บ่เฒ่าเขียนป้ายให้เศร้าเลย
อันนั้นนะ
อ่านนะ
อ่านแล้วนะ
อืม
เราบ่ให้เฮาเศร้าบ่เนาะ
แม่ปิดคืนได้ไหมข้างหัวจะนะ
ถามเราบ่เป็นหยังวะ บ่เคย
ຖາມມາເບິ່ງກ່ອນ ຊ່າງເອົາໜອງດິນເຈົ້າອັນນີ້ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິຂາຍບໍ່ດິນເຈົ້າ?
ສ້າງດິນຂ້ອຍກໍຍາກແທ້ເນາະ. ຕາຂາຍຢູ່ໃດເອີຍ ຕາຂາຍຢູ່ໃດ.
ຂາຍເຄື່ອງນະ.
ລົງເສື້ອຜ້າໜ້ອຍໜຶ່ງໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຂົາວ່າ.
ໄດ້ຢູ່ ພໍຂາຍ
ເນາະ. ລົງສ່ຳແສນໜຶ່ງນີ້ໄດ້ຢູ່ ກັບພໍໄດ້ເຕີຢູ່ເນາະ ເຮົາກໍເຕີໄວ້ກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ ເຕີເນຍ ຍາມນານີ້ແຫຼະ. ຍາມນາມັນກໍ ເຮົາກໍໂພສຂາຍເອົາ ຂາຍອອນລາຍ.
ຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດນຳເນາະ ພໍໄດ້ຕື່ມກຳໄລສອງສາມແສນກໍພໍໄດ້ຕື່ມເດ້.
ບໍ່ ຢູ່ຮ້ານສ່ວນຕົວເຮົາ ມັນອັນນັ້ນໄດ້ຢູ່ນອກ ມັນໄດ້ໂພສໄດ້ ມັນໄດ້ຈັດເດ້. ມັນໄດ້ຂາຍຢູ່ແລ້ວອອນລາຍນະ
ເນາະ.
ຄັນອັນຢູ່ຕະຫຼາດເຮົາບັດບໍ່ມີເວລາໂພສ ບໍ່ມີເວລາຈັດ ຕະຫຼາດນະ.
ກໍແມ່ນແຫຼະເນາະ.
ຄັນຊິຈັດ ຄັນຊິໂພສ ຕັ້ງໃຈຈັດຂອງຈັດເຄື່ອງ ເຮົາບັດບໍ່ທັນເຂົາ ຄູ່ແຂ່ງເຮົາບັດຫຼາຍຢູ່ຕະຫຼາດ. ມີແຄ່ນີ້ ເຮົາບໍ່ມີໃຜແຂ່ງ.
ແລ້ວກໍປະຕະຫຼາດບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າແຫຼະ.
ຍາມຝົນເຮົາໄປຂາຍຕະຫຼາດກໍບໍ່ໄດ້ອີກ.
ຂາຍແລ້ວພາໄປເບິ່ງເນາະ.
ຂາຍແບ່ງໃຫ້ຈີນກ່ອນ.
ພໍໄດ້ມີອັນລາຍໄດ້ເພີ່ມ.
ໄປຢືມຈີນເດີເຈົ້າ. ອ້າວ ມື້ວານເຈົ້າຍັງໄປເນາະ ໄປຍັງບໍ່ຈັກກັບມາ.
ເຮືອນກໍບໍ່ກວ້າງ ຊິຍາກບໍ່ຫ້າມຄືເກົ່າແຫຼະຂ້ອຍວ່າ. ບໍ່ ກໍເລີ່ມມື້ແຕ່ລະເມື່ອ ເມື່ອກໍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງຈ້າ ເກືອບຄ່ຳແລ້ວ ເລື່ອງອັນນີ້ກໍເປັນຮ້ານພີ່ນ້ອງ ຮ້ານນັ້ນ ເຂົາເຈົ້າຂາຍພວກຕິບຂອງຕິບເຂົ້າ ຂາຍພວກອອກພວກ ແລ້ວກໍຂາຍພວກອັນໂຄກສາກເຕົາເຕີອີ່ຫຍັງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໜ້າຈະໄດ້ຂາຍດີ ຂາຍອູ່ນຳ. ຄືແຕ່ໃສ່ພີ່ນ້ອງຈ້າເດີ.
ເຂົາເຮັດເອົາເລີຍ.
ໃຜອັນນີ້ນະ? ບ່າວຫຍັງນີ້?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ບ່າວນາຍໃຫຍ່ວະນີ້ນະ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຊື້ໄດ້ແມ່.
ມື້ວານນີ້ໃຜເປັນອະໄລກໍວານນີ້? ໃຜເປັນອະໄລວານນີ້? ໃຜມາຄ່ຳ? ແມ່ບອກແນວໃດວານນີ້? ໃຫ້ໄອ້ແບງມາໄວ ແລ້ວໄອ້ແບງມາໄວຢູ່ມື້ນີ້.
ມາໄວ.
ໄປອີກຢູ່ມື້ນີ້ລູກ ໄປອີກຢູ່. ໄອ້ແບງວ່າຟັງຄວາມຢູ່ບໍ່? ຫຶ? ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ການໄປການມາກັບພີ່ນ້ອງຈ້າ ຊ່ວງນີ້ລົດລາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍຕົກຍາມແລ້ງ.
ປ້ອນໃຫ້ນ້ອງແດ່ ເອົາໄດ້ບໍ່?
ສີແດງ
ตัดຊົງຜົມ
ตัดຊົງຜົມໃໝ່ ຫຼໍ່ບໍ່?
ຫຼໍ່ດີ.
ເອງມີຜູ້ສາວແລ້ວລູກ? ມີແລ້ວ. ຊື່ຫຍັງລູກ?
ຊື່ຫຍັງກະ
ບອກແມ່ໂລດ ລູກຊິອາຍເຮັດຫຍັງ?
ພໍ່ເອີ້ນແນວໃດກໍແປ້ງ? ພໍ່ເອີ້ນຊື່ຜູ້ສາວຊື່ແນວໃດ?
ບໍ່ໄດ້ມີນະ.
ເອີ ບອກໄປ.
ມີຜູ້ສາວລູກກໍຊິອາຍຊະບໍ? ລູກກໍບໍ່ຕ້ອງອາຍ.
ບອກໄປຊື່ໆ.
ລູກຊິອາຍເຮັດຫຍັງລູກ?
ບອກໄປໂລດ ຊື່ຫຍັງ?
Auto ໄດ້ມີຜູ້ສາວແລ້ວ?
ມີແລ້ວ.
Auto ມັນຕີອ້າຍແນວໃດມື້ນະ? auto ຕີອ້າຍແນວໃດ? ເປຍ ອ້າຍໄຫ້ບໍ່? ເອົາລະພີ່ນ້ອງຈ້າ ຄລິບນີ້ກະເປັນຄລິບທີ່ວ່າອຸບັດຕິເຫດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກີດຂຶ້ນໄດ້ທຸກເມື່ອພີ່ນ້ອງ ລະວັງແດ່ເດີ ການໄປການມາຂອງພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ. ລາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີສຳລັບກຳລັງໃຈ. ບາຍບາຍ ລືມກັນແລ້ວບໍ່? ບາຍບາຍ ໄປປະລຸງແນ່ ສະບາຍດີ ໄປກ່ອນຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ.